I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับโดยเฉพาะแฟนบอลของทีมสังวิทย์เด็กล่าฝันนะครับผมวันนี้นะครับกับผมครัวพี่นันนะครับนะก็อาจจะใส่สูทนิดนึงนะครับเพราะว่า เพิ่งซีมสดหรือว่าเพิ่งซีมการสอนภาษาอังกฤษ นักเรียนไปเมื่อกี้นะครับนะก็เลยใส่สูทหล่อนิดนึงนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับนะมาในบุคลิกใหม่วันนี้นะครับมาภาคฟุตบอลกันต่อนะครับ วันนี้นะครับจะนำเอาคลิปการ เล่นของทีมสังวิทย์เด็กล่าฝันแหวนตอนนี้ วิกผม กำลังแต่งวิกผมให้หล่อนิดนึงนะครับนะ <laughs> โอเคครับไม่เป็นไรนะครับนะเออเอาตามเอาเสียงก็แล้วกันนะครับอย่าไปซีเรียสเรื่องภาพนะครับนะว่าหล่อไม่หล่อยังไง วันนี้นะครับ จะนำเอาคลิปของเด็ก สังวิทย์เด็กล่าฝันนะครับซึ่ง ไปแข่งอยู่ไปแข่งในรายการหนังสือพิมพ์หลักชาตินะครับที่สนาม ยูโร คลองน้อยสเตเดียมนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนั้นนะครับเป็นรอบอรองชนะเลิศนะครับ ก็คือถ้าชนะก็เข้าไปชิงชนะเลิศเลย แต่ว่าบังเอิญนะครับทีมสังวิทย์เด็กล่าฝันได้ไปแพ้ให้กับทีมเอ็มเดน ซึ่งมาจากจังหวัดภูเก็ตนะครับสามประตูต่อศูนย์ อ่ะเราไปดูในรายละเอียดกันเลยนะครับว่าวันนั้นเล่นกันอย่างไรกี่คนนะครับนะ มีใครบ้างนะครับ มาดูชื่อผู้เล่นกันก่อนนะครับนะ ชื่อผู้เล่นวันนั้นนะครับผมก็ เป็นลูกๆนะครับของทีมสังวิทย์เด็กล่าฝันที่เล่นกันมาตั้งนานแล้วนะครับนะก็เขากำหนดให้รุ่นไม่เกินอายุสิบเอ็ดปีนะครับก็คือกำหนดพศเกิด สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับเกิด สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ได้หมดนะครับแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นี่ไม่ได้ ในทั้งหมดนี้นะครับผู้เล่นของทีมสังวิทย์เด็กล่าฝันเนี่ยเกิด สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เกือบทั้งหมดนะครับยกเว้นน้องเพชรที่ใส่เสื้อสีขาวแดงนะครับนะ เกิด สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับแล้วก็น้องเติ้ลนะครับน้องเติ้ลคนสุดท้ายนะครับที่เขียนว่าน้องเติ้ลเนี่ยเกิด สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ น้องนั้น สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หมดนะครับก็มีน้องมาร์กนะครับผม น้องแฟ้มซึ่งเป็นลูกชายของกับผมเองนะครับน้องฟีโน่น้องต้นไม้น้องกายน้องเพชรและน้องดาเนียนนะครับนะต้องขอไปด้วยรูปคุณครูนั่งบังไปนิดหนึ่ง แล้วก็น้องต้นกล้า น้องพอเพียงนะครับน้องซิลนะครับหน้าที่เป็นนายประตูน้องเพชรก็นายประตูน้องเติ้ลก็นายประตูนะครับ เรามาดูเกมการแข่งขันกันเลยดีกว่านะครับนะ วันนั้นเป็นรอบรองชนะเลิศนะครับ ถ้าใครชนะเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศเลยนะครับผม โอเคครับมาดู การเล่นกันเลยนะครับสังขวิทย์เด็กล่าฝันนี่อยู่ในชุดสีม่วงนะครับบุกจากซ้ายไปขวาเปิดแล้วนะครับเปิดทันทีเอ็มเดนก็ยิงทันทีนะครับแล้วก็คุณครูนันนี่ตื่นเต้นนะครับนะ ไม่ได้แผนกล้องไปที่ประตูเป็นนั้นว่าเอ็มเดนเปิดปั๊บยิงเข้าไปเลยนะครับนะกฎของการเล่นก็คือต้องสองจังหวะนะครับเมื่อกี้ก็เป็นงานเขี่ยแล้วนะครับสองจังหวะก็เข้าไปเลย เอ็มเดนขึ้นนำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับทีนี้สังขวิทย์มาเขี่ยลูกฟีโน่ก็เตะ เลย คานไปนะครับ ก่อนอื่นต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ภาพเนี่ยคุณครูไม่ได้ใช้ขาตั้งนะครับนะในการไปถ่ายนะครับในการบันทึกก็เลยทำให้ภาพเนี่ยค่อนข้างจะเคลื่อนไหวนิดนึงนะครับโดยเฉพาะเวลาเวลาคุณครูหรือว่าเวลาผม เชียร์นะครับนะเพราะผมเชียร์ลูกนะครับ <laughs> ที่เรียนที่สังกัดทีมสังขวิทย์นะครับ ก็เลยบางทีภาพที่เคลื่อนนะครับอาจจะทำให้ท่านตาลายนิดหนึ่งนะครับโดยเฉพาะผู้ที่สูงอายุ โอเคนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับนะคลิปนี้ที่กับผมต้องการที่จะบันทึก ก็เพื่อที่จะให้ลูกๆของเรานะครับสิ่งสังขวิทย์เด็กล่าฝันเนี่ยกลับมาดูย้อนหลังอีกทีหนึ่งนะครับว่าเราแพ้เขาเพราะอะไรอ่า การกีฬานะครับมีทั้งแพ้ทั้งชนะนะครับแต่เราแพ้แพ้เพราะอะไร อ่ะมาดูกันต่อนะครับ ตอนนี้นะครับก็ น้องซิลเจ็บนะครับนะ อ๋อน้องซิลต้องเสื้อสีเขียวเหมือนกันนะครับนะต้อง ต้องเอาเสื้อเอาข้างนอกออกอ่าเอาข้างในออกนอกแหม แต่ภาษาใต้ก็เรียกปิ้นนอกออกใน <laughs> ภาษากลางเรียกยังไงไม่รู้นะก็จะได้เห็นเป็นขาวๆจะได้เห็นไม่เป็นสีเขียวเหมือนกับผู้เล่นของทีมเอ็มเดนนะครับ โอเคน้องแฟ้มก็เขี่ยไปให้น้องต้นกล้าอ่าน้องต้นไม้นะครับ เดี๋ยวคุณครูทำให้เต็มหน้าจอเลยดีกว่านะจะเห็นชัดๆ ตั้งใจพากกันเลยนะครับพากผิดพากถูกก็คงไม่ว่ากันนะครับนะ เดี๋ยวเห็นคุณครูไม่เต็มนะครับเห็นนิดหนึ่งอ่ะ ตอนนี้ลูกฟิโน่ได้ฟุตบอลนะครับเอ็มเดนก็เลี้ยงดบนะครับไปส่งไปให้เพื่อนนะครับดูลักษณะการเล่นของเอ็มเดนนะครับนะ เราจะได้รู้ข้อผิดพลาดของทีมเรา เอ็มเดนเสื้อเขียวนะครับ เตะไปก็กระเด็นกระดอนตอนนี้เคาะส่งกันก็ส่งกันสวยงามนะครับต้องยอมรับเลยนะครับนะเนี่ยเขาก็ถ่ายบอลไปเรื่อยๆนะใกล้จะประตูเราแล้วนะครับแล้วเผลอๆเขาก็ยิงเนี่ยเนี่ยได้ลูกอีกแล้วก็จะสับอีกแล้วไม่ได้ส่งให้เพื่อนส่งเพื่อนเพื่อนสับทันทีเห็นไหมครับเนี่ยดีว่าน้องซิล super save ไว้ได้นะครับนะ เขาเล่นดีนะครับต้องยอมรับเลยแล้วก็เป็นลูกเตะมุม นะครับโดยเอ็มเดน จาก ภูเก็ตนะครับเนี่ยภาพสั่นไปนิดหนึ่งนะครับนะ นี่นี่เขาเพื่อนเรียกแล้วนะครับเรียกเบอร์สิบสี่เรียกปั๊บซัดซัดเลยนะครับแล้วก็ เห็นไหมครับป้วนเปี้ยนอยู่แต่ว่าบังไปนิดหนึ่งนะ ก็ยังไม่เข้าไม่เป็นไรลูกที่สองยังไม่ ยังไม่เข้าก็ยังใจชื้นนิดนึงอ่ะน้องซิลตอนนี้เปลี่ยนนะครับให้น้องกายลงแทนน้องเพชรนะครับนะ น้องกายลงไปแล้วแต่น้องเพชรน้องนี้น้องแฟ้มลูกชายผมนะครับนี่เตะไปโดนผู้เล่นกองหน้านะครับนี่ส่งกลับไปในประตูในประตูเตะยาวขึ้นมา น้องเดเนียลได้ลูกอ่ะลูกออกไปนะครับเอ็มเดน เป็นฝ่ายทุ่มนะครับ ทุ่มย้อนหลังไปให้เพื่อน เพื่อนก็ส่งไปทางด้านขวาเราเข้าไป ประชิดนะครับแต่ก็ไม่ได้เขายังดูนะครับก็ยิงอีกแล้วแต่ว่าดีว่าติดนะครับนะ นี่ น้อง อ่ากองหน้านะครับน้องมาร์กนะครับนะเดี๋ยวคุณครูดูอีกทีหนึ่งน้องมาร์กใช่เลยครับ เข้าไปแย่งบอลนี่ทุ่มโดยน้องต้นกล้า นะครับน้องเรเนียนได้บอลเตะไปน้องต้นไม้อ่าน้องกายนะครับ วันนั้นน้องต้นไม้ซึ่งเล่นหลังประจำนี่ปวดหัวนะครับนะ ก็เลยให้น้องกายลงเล่นแทนน้องกายบ้างน้องเพชรบ้าง สลับกันไปนะครับน้องกายเลี้ยงขึ้นมาแล้วก็เอเดน เตะ ออกไหมยังไม่ออก อ่ะน้องวิโน่กระเดาะมาให้น้องเดเนียนน้องเดเนียนได้ลูกไล่ไม่ทันนะครับออกไป เอ็มเดนเป็นฝ่ายทุ่มนะครับ เนี่ยต้องขออภัยจริงๆเลยนะครับภาพ สั่นมากๆเลยนะครับนะ ทุ่มนะครับนู่นเกือบไปถึงหน้าประตูอีกแล้วนะครับนะแล้วก็ซัดอีกแล้วนะครับซึ่งคุณครูพินันไม่ได้แผนกล้องไป ดีว่าน้องซิวเซฟไว้ได้ น้องซิวโด่งขึ้นมานะครับแล้วก็หายไปจากจอเลยเดี๋ยวครูนันนี่ต้องขออภัยด้วยนะครับนะ เชียร์เพลินนะครับบางทีไม่ได้แผนกล้องไปเอ็มเดนทุ่มเข้ามา ทุ่มเข้ามาเอ็มเดนยิงอีกแล้วนะครับแต่ดีว่าไม่ตรงกรอบ เนี่ยนะครับถ้าไม่ยิงไม่ได้ประตูนะครับเพราะฉะนั้นต้องขยันยิงนะครับนะได้จังหวะได้ยิงเลยเพราะสนามเล็กนะครับน้องกายส่งขึ้นไปนะครับเอ็มเดน เลี้ยงหลบส่งไปให้น้องน้องมาร์คเข้าไปไล่นะครับน้องมาร์คไปไล่เกือบติด นะครับเอ็มเดนก็ยังเลี้ยงกันต่อนะครับนะ นี่เขาส่งมาทางด้านซ้ายดีนะครับว่ากองหน้าไล่ไม่ทัน น้องเนเนียนไปเก็บลูกนะครับแล้วก็เป็นลูกเตะมุมส่งมาอ่ะไม่ใช่เตะมุมนะครับเป็นลูกออกตัวทีครับ อ่า นี่น้องแฟมนะครับเตะซัดขึ้นไปก็ติดเอ็มเดนอีกนะครับ เอ็มเดนหลบซ้ายหลบขวาจะยิงอีกแล้วยิงอีกแล้วครับเนี่ยน้องซิวปัดไว้ได้เห็นไหมครับ บัดเสียวนะครับวันนั้นเขาเล่นดีจริงๆนะครับ สามลูกเลยนะครับนะที่เซฟเอาไว้ ตาลายนิดนึงนะครับนะเพราะว่าภาพเนี่ยคุณครู คิดอยู่หลายครั้งเลยนะว่าจะเอาขาตั้งกล้องไปด้วยนะครับนะ ไม่ใช่เอาแต่ขาตั้งกล้องไปด้วยยังไม่ได้ซื้อนะครับนะแหมพูดผิดพูดถูก อ่ะน้องซิวเตะ จากประตูมา มาให้น้องแฟ้มน้องแฟ้มส่งมาให้น้องกาย น้องกาย จะลบอ่าเห็นไหมครับติดกองหน้าของอิมเดนอีกแล้วอิมเดนซัด ประตูเซฟไว้ได้นะครับตอนนี้ป้วนเปี้ยนกันอยู่หน้าประตูเรา เอ็มเดนได้ลูกได้ลูกย้อนกลับหลังมาก่อน ข้างหลังหนุนขึ้นมาหนุนขึ้นมาเลยติดน้องแฟ้ม เสร็จก็กองหน้าได้ยิงอีกแล้วนะครับนี่นะครับเขาได้จบประตู เรายังไม่ได้ไล่ขึ้นไปแดนเขาได้เลยนะครับนะช่วงนี้ หลังจากที่เสียประตูแรกนะครับนี่น้องแฟ้มซัดยาวไปถึง น้องเดเนียนไหมถึงน้องเดเนียนแล้วก็ ลูกออกไปแล้ว เอ็มเดนเป็นฝ่ายทุ่มนะครับ ทุ่มเข้ามาโน่นเกือบถึงหน้าประตูเลยโดนไปถึงหน้าประตูน้องโน่โมงอ้าวแล้วก็ก็ซัดอีกแล้วนะครับเข้าไปอีกแล้วนะครับผมเห็นไหมครับเนี่ย เราไม่ได้ประกบนะครับนี่เทปคุณครูนำมาพากไว้เพื่อ เราจะได้นำไปแก้ไขในโอกาสต่อไปนะครับนะ เนี่ยเขายืนอยู่หน้าประตู ลูกกระดอนเข้ามาเนี่ยเข้าเท้าเขาเลยสองประตูต่อศูนย์เลยนะครับนะในครึ่งแรกซึ่งเล่นครึ่งกันครึ่งละสิบนาทีนะครับ สังขวิทย์ก็มาตั้งเตะ ลูกสองจังหวะนะครับลูกก็ ออกไปนะครับโดยลูกฟิโน่นะครับเป็นคนเตะ เขาก็ตั้งเตะจากเส้นประตูมานะครับก็เลี้ยงส่งไปกันเรื่อยๆนะครับนะ ตอนนี้ ลูกออกข้างสนามไปเอ็มเดนเป็นฝ่ายทุ่มนะครับ แหมคุณครูตาลายจริงๆยอมรับเลยนะครับนะว่าภาพ มันเคลื่อนอย่างนี้ตาลาย ส่งเข้ามานะครับเอ็มเดนแล้วก็ออกไปอีก นะครับเอ็มเดนทุ่มไม้ ทุ่มไม้ลูก น้องแฟมโมงนะครับมงแล้วก็ได้น้องตรงกล้าน้องกล้าส่งไปน้องมาร์กน้องมาร์กโดนเอ็มเดนไล่มาไล่ส่งไม้กองหน้าเอ็มเดนกองหน้าเอ็มเดนจะส่งไปให้ คนที่อยู่หน้าประตูไหมยิงเลยดีว่าน้องซิวปัดไว้นะครับ เซฟไปได้อีกลูกหนึ่ง เขายิงสี่ห้าลูกแล้วนะครับนะเข้าไปสองลูกแล้ว น้องซิวนะครับส่งมาให้น้องแฟม น้องแฟมนะครับส่งไปให้น้องกาย น้องกายได้ลูกทำไมครับ เตะยาวขึ้นมาจะให้น้องเรเนียนและน้องมาร์กน้องเรเนียนเข้าไปไล่อยู่เราได้ไล่อยู่ แต่ว่ากองหลังเขาก็ส่งก็ยิงอีกแล้วดูสิครับ ดีว่าไม่เข้ากรอบ นะเพราะว่าสนามเล็กนะครับเขาก็ ยิงได้ยิงเลยนะครับนะ เนี่ยเราก็ต้องดูเป็นตัวอย่างนะครับนะ ยิงได้ยิงนะครับผมเพราะต้องการสกอร์นะครับเล่นสวยงามขนาดไหนถ้าไม่มีสกอร์ก็แพ้นะครับ นี่เขาได้เขาได้ลูกหลบซ้ายหลบขวาส่งไปอีกนะครับเห็นไหมส่งแล้วก็เราเข้าบล็อก เขาก็ส่งมาอีกนอกกิโลกิโนส่งไปให้กองหน้า ไปถึงน้องมาร์กไหมไปถึงนายประตูของเอ็มเดนนายประตู นะครับก็ รับลูกไว้ได้อย่างสวยงามกลิ้งลูกมาให้กองหลัง กองหลังเอาเอ็มเดนซัดส่งมาให้ใครครับส่งมาให้เพื่อนด้านขวา ด้านขวาแยงเข้ากลางอ่ะด้านน้อยเนี่ยได้น้อยนี่ส่งมาให้อ๋อไม่ใช่น้อง น้องฟิโน่ส่งมาน้อยนี่ส่งไปให้น้องมาร์กแต่ว่าติด เอ็มเดนแย่งบอลอยู่กับน้องเดเนียนนะครับ เบอร์ห้าน้องเดเนียน น้องเนียนได้ลูกส่งมาให้น้อง ฟิโน่น้องฟิโน่ส่งมาให้เนี่ยสวยน้องเนียน จะส่งไปให้น้องมาร์กแต่ว่าติดนะครับ เราก็เล่นดีนะครับนะไม่ใช่เล่นไม่ดีแต่ใจเสียไปนิดหนึ่งเพราะว่าโดนไปสองลูกเนี่ย เพราะก่อนหน้านี้เราไม่ได้โดนมากอย่างนี้นะครับนะ พอทะลุเข้ามารอบรองชนะเลิศเนี่ยไม่ธรรมดานะครับนะต้องให้กำลังใจนะครับลูกๆสังวิทย์เนี่ยไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าแมตช์นี้ เสียท่าไปนิดนึงเพราะเขาเก่งกว่านะครับต้องยอมรับ คนเราก็ต้องมีผู้ที่เก่งกว่าผู้ที่ด้อยกว่านะครับนะเราก็ต้องยอมรับแต่ไม่เป็นไรนะครับปรับปรุงกันไปเรื่อยๆน้องต้นไม้ลงแล้วนะครับตอนนี้นะแล้วก็ เตะ เราเปลี่ยนน้องกายออกน้องต้นไม้ลงอีกแล้วนะครับน้องไดเนียนตรงไหมน้องมาร์กน้องมาร์กตรงไหมโอ้โหเขาสกัดออกไปก่อน เป็นลูกมุมหรือลูกทุ่มลูกทุ่มครับทุ่มไม้ลูกวิโน่ลูกวิโน่ได้ส่งไม้น้องแฟมนะครับเบอร์สี่น้องแฟมแปไปให้น้องต้นไม้น้องต้นไม้จะส่งยาวไปติดกองติดกองเอ็มเดนเอ็มเดนไล่ขึ้นมาอีกนะครับ ส่งกันมานี่ครูนั้นก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรตรงไหนโน่นเขายิงไปแล้ว น้อง ซิลเซฟไว้ได้นะครับ อ่ะเป็นลูกเตะมุมนะครับนะ เขาส่งมาส่งมาเบอร์สิบสี่ได้เบอร์สิบสี่ซัดอีกแล้วครับดูจนคานดูสิครับ เนี่ยเขาได้จังหวะพอเห็นช่องปั๊บก็ซัดทันทีเลยนะครับเนี่ยลูกลูกสังวิทย์ดูไว้เป็นตัวอย่างนะลูกนะ พอเห็นช่องปั๊บเนี่ยซัดยิงเลยนะครับนะ เพราะต้องการสกอร์แล้วก็จบครึ่งแรกนะครับเพราะฉะนั้นมาชมครึ่งหลังกันต่อนะครับผม นี่ครึ่งหลังนะครับเรารวมตัวกัน รวมใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สังวิทย์เด็กเลิกฝันสู้ๆนะลูกนะสู้ เผื่อว่านะครับสองประตูเนี่ยเราอาจจะตีเสมอแล้วครับได้ ลุ้นกันในจุดโทษเผลอๆขึ้นนำก็ได้นะครับเป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับนะถึงเขาจะนำไป สองศูนย์ ก็มาเชียร์กันต่อนะครับในครึ่งหลัง เราก็จะบุกจากขวาไปซ้ายนะครับสลับกันนะครับทีนี้เป็นฟุตบอลเจ็ดคนนะครับที่สนามยูโร คลองน้อยสเตเดียมนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ นี่เป็นรอบรองชนะเลิศนะครับถ้าใครชนะก็เข้าไปชิงชนะเลิศเลย นะครับเราก็มาถึงรอบรองนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับนะสังวิทย์เด็กล่าฝันเราเนี่ย รุ่นนี้เป็นรุ่น สิบเอ็ด ปีนะครับอายุไม่เกิน สิบเอ็ด ปีเกิดไม่เกิน สองพันห้าร้อยห้าสิบ สิบสาม นี่คุณครูอภินันท์ไม่รู้แผนกล้องไปตรงไหนนะครับ น้องมาร์คนะครับเป็นฝ่ายเขี่ยบอลต้องสองจังหวะนะถึงจะได้ประตู จังหวะเดียวไม่ได้ประตู เดี๋ยวรอฟังกรรมการเป่านกหวีดนะครับ ตอนนี้ทีมเอ็มเดนเพิ่งลงมาในสนาม เพราะฉะนั้นสังวิทย์ก็ยืนคอยนะครับ น้องมาร์คจะเขี่ยแล้วนะครับนกหวีดดังแล้วน้องมาร์คเขี่ยไหมน้องฟิโน่น้องฟิโน่ ยังไม่ได้ซัดนะครับเป็นการเลี้ยงส่งมาน้องต้นกล้า น้องต้นกล้าส่งมาให้ใครครับอ๋อ น้องแฟมส่งเข้าในมาไม่เห็นบอลนะครับได้ลูกฟิโน่ริโน่ จะส่งไปแต่ว่าโดนแซะนิดนึง เอ็มเดนก็เลี้ยงขึ้นมาอีกนะครับ แล้วก็ลูกออกไป เอ็มเดนไปทุ่มนะครับเขาจะซัดอีกแล้วนะครับเห็นไหมครับได้จังหวะก็จะซัดทันทีแต่ว่าไม่ตรงกรอบนะครับ น้องแฟม ส่งขึ้นมาแบบตาลายจริงๆเลยนะครับ ลูกฟิโน่เตะมาให้น้องต้นไม้น้องไม้ทันไหม ไม่ทันนะครับลูกออกไปแล้วเอ็มเดนมาฝ่ายส่งนะครับ อยู่เขตหน้าประตูของเราเลย เอ็มเดน ส่งมาให้ ของหลังหลังหมายเลขสิบสี่หมายเลขสิบสี่ส่งมาให้ ติดนะครับน้องแฟ้มหน้าประตูพอดีเลย หมายเลขสิบสี่ของเอ็มเดนรู้สึกจะได้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมเลยนะครับนะ หลังจากที่แมตช์ชิงชนะเลิศจบนะครับเพราะเอ็มเดนนี่ชนะเราก็เข้าไปชิงชนะเลิศนะครับ แล้วก็ เป็นเป็นทีมที่คว้าแชมป์ไปนะครับก็เลยได้ผู้เล่นดีเด่นนะครับนะหมายเลขสิบสี่เนี่ยต้องขอชื่นชมด้วยนะครับนะก็เลยนำมา สรรเสริญหรือนำมาประกาศให้ท่านผู้ชมทราบนะครับนะ เพราะนี่คุณครูนำมาภาคย้อนหลัง หลังจากที่ได้แชมป์ไปแล้วนะครับ ลูกวิโนซัดลูกนี้แหมคุณครูแพนแพนกล้องไม่ทันนะครับสวยนะครับเนี่ยตรงอย่างนี้นะครับนะได้จังหวะแล้วก็ซัดเลยนะครับเผื่อจะเป็นประตูบ้าง ในประตูของเด่นนะครับใส่เสื้อเหลืองวางลูกเตะมาจากเส้นประตูส่งให้กองหลัง น้องมาร์กก็เข้าไปไล่นะครับเกือบแย่งลูกได้เมื่อกี้ ตอนนี้คุณครูแผนกล้องไปไม่เจอลูกนะครับ น้องแพมได้ลูกทุ่มเข้ามาหาน้องไนเนียนน้องไนเนียนทำไง น้องไนเนียน ส่งไม้ใดเอ็มเดนเอ็มเดนได้ลูกเอ็มเดนเลาะไปทางปีกซ้ายปีกซ้ายซัดเข้ามากลางว่าซัดเข้ามากลางแต่ว่าติดน้องซิลน้องซิลปัดไว้ลูกยังไม่ออกติดน้องต้นไม้ อ๋อลูกออกไปแล้วนะครับน้องต้นไม้เอามาวางที่เส้นประตู น้องซิลส่งไม้น้องต้นไม้ น้องไม้ส่งไม้ลูกโน่ อ่าแต่ว่าเอ็มเดนแยกไปได้เอ็มเดนไปได้หลบซ้ายหลบขวาเขาจะยิงอีกแล้วนะครับเนี่ย พอเขาได้ลูกปั๊บเนี่ยเอ็นไหมครับผลสุดท้ายเขาก็ แต่ว่ามันเบาไปน้องซิลดงขึ้นมา แหมภาพดีตาลายจริงๆนะครับนะดูใกล้ๆเนี่ย ต้องขออภัยนะครับนะ เดี๋ยวค่อยพัฒนากันไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็เป็นมือสมัครเล่นไปก่อน นะครับ เอ็มเดนทุ่มเข้ามา น้องแฟ้มเตะออกไป เอ็มเดนไหวทุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทุ่มเข้ามาเกือบถึงหน้าประตูแล้วก็ ของหน้าอ่าติดน้องแฟ้มน้องแฟ้มหลบนิดนึงซัดยาวขึ้นมาออกไหมไม่ออกติดของเอ็มเดนอีกเอ็มเดนส่งมาให้เบอร์อะไรนะเบอร์สิบแหมพลาดไปนิดนึง ก็น้องต้นกล้าไป ส่งลูกนะครับ น้องกล้าส่งไปข้างหน้านะครับกูนันถ่ายไม่ชัดนะครับน้องเดเนียนวิ่งไล่ เอ็มเดนเขาได้ลูกนะครับก็ส่งขึ้นมาอีกนะครับ อ่ะน้องแควมแย่งอยู่แย่งอยู่ได้ได้ลูกได้ลูก ทำไงหลบได้ว่าส่งมาให้น้องน้องน้องได้เตะอ่าแต่หลบนิดนึงก็จะซัดนะครับแต่ไม่ได้จังหวะน้องแควมส่งมาให้น้องเดเนียนน้องเดเนียนส่งมาให้น้องแควมน้องแควม ส่งกลับมาให้น้องกล้าน้องกล้าซัดยาวไปเลยแต่ไม่ตรงกรอบนะครับกึ่งส่งกึ่งยิงนะครับจะส่งให้น้องมาร์กนะครับนะ เนี่ยช่วยกันดีนะครับนะสังวิทย์เราก็เล่นดีนะครับแต่ว่าเขาดีกว่านะครับนะ นะเขาดีกว่าไปนิดนึง โอเคทุกคนทำดีที่สุดแล้วนะครับนะก็ค่อยๆ พัฒนากันไปเรื่อยๆนะครับนะ เพราะปีหกสามนี่เราเข้าชิงถึงเจ็ดครั้งนะครับนะรุ่นนี้ตอนนั้นเล่นอยู่รุ่นสิบปีนะครับไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับทีมสังวิทย์เราเนี่ย นานๆถึงจะแพ้ สักทีหนึ่งนะครับนะ ไม่ได้บ่อยนะครับนะ ที่คุณครูจำได้เนี่ยแค่สองแมตช์นี้เองนะครับที่เราแพ้สามประตูสี่ประตูเนี่ยนอกนั้นไม่ค่อยแพ้นะครับนะมีเสมอชนะ แพ้บ้างก็หนึ่งประตูนะครับอย่างดีก็นี่พูดเปิดเขายิงอีกแล้วแล้วก็เข้าเลยเห็นไหมครับเนี่ย เป็นประตูที่สามของเอ็มเดนแหมคุณครูนั่งพากเพลิน เข้าอีกแล้วนะครับประตูที่สาม นี่คุณครู ตัดคลิปมาไม่ไม่ได้เห็นตอนเขี่ยลูกนะครับนะ เอ็มเดนก็ยังบุกต่อนะครับเนี่ยติดน้องเดเนียน น้องต้นกล้าน้องกล้า หลบซ้ายหลบขวาส่งให้น้องเนียน แต่ว่าพลาดนิดนึงเอ็มเดนได้อีกแล้ว น้องเดเนียนเข้าไปแย่งเข้าไปแย่งแย่ง ลูกออกไป น้องเนียนทุ่มมา ทุ่มมาติดเอ็มเดน เอ็มเดนส่งเข้าไปติดน้องต้นไม้ อ่ะเปลี่ยนในประตูนะครับนะให้น้องเติ้ลลงบ้าง นะครับ ไหนๆก็สามประตูแล้วนะครับนะใกล้จะหมดเวลาแล้ว คงจะไล่ไม่ทันนะครับนะหรืออย่างดีก็ตีไข่แตกขึ้นมา เพราะเล่นกันครึ่งละสิบนาทีนะครับนะตอนนี้ก็น่าจะผ่านไปแล้วสักห้าหกสิบเจ็ดนาทีนะครับ ลูกวิโน่เตะจากเส้นประตูมานะครับโน่นเตะไปถึงหน้าประตูเลยน้องมาร์กได้ลูก จะซัด แต่ติดนะครับนี่เอ็มเดนไล่กำลังแล้วก็ยิงอีกแล้วนะครับผมดูดิแต่ไม่ตรงกรอบนะครับ น้องเติ้ลเอามาให้น้องฟีโน่เตะจากเส้นประตูนะครับ ฟีโน่เตะยาวขึ้นไปนะครับได้ลุ้นหน่อยนะครับเตะกองหน้า ได้ลูกไหม ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าสนามมันสั้นนะครับนะเราเตะเข้าไป ลุ้นหน้าประตูได้เลย ตอนนี้เราบุกนะครับนะหวังจะได้ตีไข่แตกสักลูกหนึ่งนะครับ ส่งมาปนเปี้ยนอยู่น้องแฟ้มเข้าไปเข้าไปได้ไหมได้ไหมได้พลาดไปน้องอ๋อน้องแฟ้มกับน้องเนียนติดน้องแฟ้ม ส่งกลับมา ให้ใครครับ ส่งมาให้น้องแฟ้มน้องแฟ้ม เตะกลับไปลูกพิโน่ออกไปเลยออกไหมไม่ออกอ่าลูกพิโน่ตัวไม้ส่งไม้น้องต้นไม้ น้องไม้ได้ลูกส่งไม้ใครเอ่ย จะส่งให้น้องกล้าติดน้องแฟ้มน้องแฟ้มหลบซ้ายหลบขวาแล้วก็ส่งไม้น้องต้นกล้าบังเอิญออกไปเสียแล้วนะครับ น้องต้นกล้าส่งไป อ๋อน้องกายนะครับนะเบอร์ยี่สิบน้องกายทุกทีนะบางทีครูครูก็ดูผิดดู นะครับจำผิดจำถูกนะครับนะขอไปด้วยน้องน้องกายนะครับเบอร์ยี่สิบเนี่ย โน่นเราก็ยิงนะครับนะแต่บังเอิญมันไม่ เข้าประตูนะครับนะนายประตูเซฟไว้ได้ เข้าด้านข้างนะครับนะ แล้วก็ในประตูเอ็มเดนตั้งแต่จากเส้นประตูมานะครับส่งให้กองหลังกองหลัง ซัดยาวขึ้นมา เลยเฟรมเลยกล้องคุณครูไปเลย ท่านผู้ชมก็สามารถเข้าไปดูในการสตรีมสดหรือการไลฟ์สดของสนามได้นะครับนะใน Seeking Sport ซึ่งชัดกว่านี้แล้วก็ภาพไม่เคลื่อนไหวนะครับ แต่คุณครูพินันจะนำคลิปของสนามมาพากไม่ได้นะครับผิดลิขสิทธิ์ ก็เลยเอาคลิปที่ถ่ายไว้เองนะครับมาพาก นี่เอ็มเดนได้อีกแล้วซัดอีกแล้วเห็นไหมครับแต่คุณครูไม่ถ่ายแล้วนะครับใจไม่ดี ไม่ถ่ายเห็นหน้าประตูแต่ไม่เข้านะครับไม่เข้า ถ่ายที่ของเราจะยิงดีกว่านะอืม ก็ต้องพากเข้าข้างทีมตัวเองเลยครับนะเพราะคุณครูให้ลูกชายเล่นสังกัดอยู่ในทีมสังวิทย์และฝันนะครับในน้องไดเนียนได้แล้วซัดหรือเปล่า ส่งไม้น้องไม่รู้ ส่งไม้น้องกายแหมไม่ได้ซัดตรงนี้น้องไดเนียนซัด โอ้ ออกไปนิดนึง สวยนะครับเราก็ได้ส่องหลายทีนะครับนะ แต่ว่ามันไม่ตรงกรอบแค่นั้นเอง นี่โด่งยาวไปเลยนะครับ นี่ติดเอ็มเดนเอ็มเดนทำไมครับ หลบส่งให้ปีกได้ติดน้องวิโน่น้องวิโน่ส่งให้น้องแฟมน้องแฟมหลบส่งให้น้องเนียนน้องเนียนหลบส่งให้น้องแฟมอ๋อแต่ว่าน้องแฟมขึ้นเลยไปแล้ว แต่เขายิงอีกแล้วนะครับ ติดน้องต้นไม้แฮนด์บอลนะครับรู้สึกว่าโดนมือน้องต้นไม้ ได้ลูกฟรีคิกนะครับนะเอ็มเดน ระยะก็ประมาณสัก หกเจ็ดหลานะครับนะคุณครูพี่นันภาคเหมือนกับทีมอาชีพเลยนะครับนะ ไม่รู้กี่หลานะครับเดาเอา สนามยาวกี่หลาคุณครูยังไม่รู้เลย โอเคครับเรามาลุ้นอย่าให้เข้านะครับนะไม่ใช่ลุ้นให้เข้านะลุ้นอย่าให้เข้านี่น้องมาร์กลงไปแล้วนะครับ แล้วก็น้องพอเพียงด้วยนะครับนะนี่ สองคน ซัดอ๋อไม่ซัดนะครับเขา นี่เขาชิปเบาๆมาให้ในประตูเรานะครับนะคือเขาต้องการยิงนั่นแหละแต่ว่ายิงเบา เออ ก็ลงใจไปประตูที่สี่ไม่มานะไม่งั้นเสียชื่ออ้าวหมดเวลาแล้วนะครับคลิปจบแล้วครับกับผมครูนันนะครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผม
I know you told your friend you're not okay. And tell me.